เรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับผมพลเอกอนันตพร กาญจนรัตน์ประธานกรรมาธิการ ขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติมครับเนื่องจากมีท่านสมาชิก ได้ถามในประเด็นที่ คณะกรรมการได้มีการพิจารณา ขออภัยที่เกิดนามท่านณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ นะครับ เราได้ชี้แจงในการแปรยติว่า เราได้ชี้แจงในการที่ท่านแปรยติว่า กรรมาธิการนั้นในการพิจารณาในเริ่มต้นนั้นเราเห็นด้วยกับเรื่องของการใช้ทุกหน่วย เนื่องจากเรานำผลการอภิปรายวันที่หนึ่งของสมาชิก มาพิจารณา แล้วมองในเชิงภาพรวมองค์รวมเราเห็นว่าก็ควรจะดำเนินการ แต่เราได้สอบถามกับกรรมาธิการที่มาจาก ภาคบริหารหรือหรือมาจากครม.ว่า ในการจัดทำร่างนี้เนี่ยได้มีการรับฟังความคิดเห็นจาก ฝ่ายนิติบัญญัติหรือฝ่ายตุลาการหรือไม่ หรือองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ นะครับรวมทั้งเมื่อพิจารณาไปในมาตราต่างๆจนจบทั้งฉบับแล้วเนี่ย ก็พบว่าการออกแบบ กฎหมายฉบับนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อสนับสนุนการทำงานของฝ่ายบริหารเป็นหลักนะครับ ดังนั้นเราจึงเพื่อความมั่นใจหลังจากเราได้ได้ได้พิจารณาในขั้นต้นว่าเราอยากจะให้ใช้ทุกหน่วยงานแต่เราไม่ยังไม่มั่นใจจึงได้ทำหนังสือสอบถามมายัง ฝ่ายนิติบัญญัติทั้งสองหน่วยคือวุฒิสภาและก็สภาผู้แทนราษฎรสำนักงาน ทำหนังสือมายังฝ่ายตุลาการคือศาลทั้งสี่แห่ง นะครับศาลยุติธรรมศาลปกครองศาลรัฐธรรมนูญและก็ศาลทหาร สอบถามมายังองค์กรอิสระทั้งห้าหน่วยสอบถามมายังองค์กรอัยการ รวมทั้งสิ้นสิบสองหน่วยนะครับซึ่งใช้เวลา กว่าจะตอบมาก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาพอสมควร หลังจากเราพิจารณาไปแล้วทั้งยี่สิบสี่มาตราก็พบว่า หลายๆมาตรานั้น องค์กรอิสระ ฝ่ายบริหารโทษนะฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายตุลาการไม่มีส่วนร่วมในการ พิจารณารายละเอียดของแต่ละมาตรานะครับและเมื่อ หน่วยงานต่างๆเหล่านั้นทั้งสิบสองหน่วยได้ตอบเอกสารมายังเราเราก็ได้พิจารณาแล้วว่า หลายๆหน่วยได้ชี้แจงว่าเขาเองก็ดำเนินการในเรื่องนี้ เป็นอิสระของเขาอยู่แล้วมีการออกข้อกำหนดของศาลโดยประธานศาลฎีกาในที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา มีการออกประกาศระเบียบคำสั่งขององค์กรอิสระต่างๆทางฝ่ายนิติบัญญัติก็มีการออกข้อบังคับระเบียบของท่านประธานแต่ละองค์กรอยู่แล้วซึ่งเขามีความคืบหน้าไปพอสมควร แต่จะให้เขาใช้โดยภาพรวมเช่นเดียวกับฝ่ายบริหารนั้นเขาบอกว่าเขาต้องใช้เวลาพอสมควรในการที่จะปรับตัว นะครับเราจะคิดว่า ให้เวลาเขาปรับตัวโดยมาตราสี่วรรคสองได้ออกได้ได้บอกว่าถ้าเขามีความพร้อมเขาสามารถที่ออกพระราชกฤษฎีกาในการที่จะดำเนินการได้ทั้งหมดหรือบางส่วนหรือบางหน่วยงานหรือบางประเภทงานได้เพราะตรงนี้จึงเป็นที่มาที่ไปว่า ทำไมกรรมาธิการจึงพิจารณาครั้งแรกเห็นชอบ แต่ครั้งสุดท้ายแล้วเราคิดว่าควรยืนตามร่างเดิมเนื่องจาก เราได้มีหนังสือสอบถามไปทั้งสิบสองหน่วยแล้วผมประเมินแล้ว มีหน่วยงานที่พร้อมดำเนินการประมาณสองหน่วยหน่วยงานที่แบ่งรับแบ่งสู้อีกสองหน่วยและที่เหลือบอกว่าขอให้เป็นตามร่างเดิมเพื่อที่จะได้ มีความพร้อม ในระยะต่อไปและออกเป็นมาตรการได้ตามวรรคสี่จึงกราบเรียนมาเพื่อที่ประชุมได้จะมีข้อพิจารณาในการที่ลงมติต่อไปขอบพระคุณครับท่านประธานครับ